คฤหาสน์ ส.สุภาวรรณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ดีเซลน้อยด้วยนะครับนั่น
สวัสดีครับ
เนี่ยต้องให้ดีเซลน้อยก็เป็นคนสัมภาษณ์ เพราะเรื่องพวกนี้ ดีเซลน้อยนี่เขารู้เรื่องดีเยอะ
คนนี่นะเวลานี้นะ เริ่มแรกนี่นะเป็นคนที่ไหนนะ ชกครั้งแรกเนี่ยได้ค่าตัวเท่าไหร่นะเริ่มต้นที่ไหนใช้ชื่ออะไร
อืม
เล่าอย่าโกหกนะถ้าโกหกตบนะไม่ต้องขู่ไว้ก่อน
อ่า
เพราะไอ้ตัวนี้นะโอ้โหแม่งโคตรเซียนจริงขนาดผมยังโดนแล้วเดี๋ยวผมจะฟังตอนสุดท้าย อ่ะเล่าให้ฟังเลย
เกิดที่ขอนแก่นครับ
แล้วชกมวย ไปไงถึงมาชกมวย
ก็
หัดที่ไหน
ไม่เคยหา
เมื่อ
พอดีเป็นงานวัดไงเขามันมีนักมวยคน
นู่นพูดแล้วพูด
นักมวยคนหนึ่งน้ำหนักตัวเท่ากันกับผมเนี่ย
กิโลตอนนั้นกิโล
ประมาณ36โล
ต่อยมวยครั้งแรก36โลอ่ะ
โห มึงต่อยมากกว่าอีก
โอ้ ไม่ถือว่ามันมาต่อยตอนเริ่มโตนะ36โลอ่ะ
เริ่มชกครั้งแรกตอนอยู่ม.3
ต่อยสามารถ
นะผมอยู่ม.3
โอ้เนี่ยพูดนู้นเนี่ยพูดตะกล้อง
โอ้ยเยอะนะ 36 โล
ครับ
พูดตะกล้อง
อืม
เริ่มชกครั้งแรกตอนม.3
อ๋อมาต่อยตอนเริ่ม
แล้วเป็นยังไงลองเล่าฟังเนี่ย
ก็ไม่มีคู่เขา ผลักไป
แล้วซ้อมอย่างตอนนั้นไม่ได้ซ้อมด้วย
ไม่ได้ซ้อมครับไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อม
ไม่เคยซ้อม
ครับ
ไปเที่ยวอะไรเงี้ยเหรอ
มวยด้วย
ครับ พอดีขึ้นไปเขาชกไป20 กว่าครั้งแล้วเราไม่เคยชกเลย
เออ
ปรากฏว่าขึ้นไปเตะ ขาดลอย
เหรอ
แล้วมึงเป็นได้ไงอ่ะ
ก็เตะบอลเล่นเป็นนักบอลไงเมื่อก่อนเตะบอลเตะอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อตอนนั้นจะหันเริ่มแรกก็ชอบโรนัลโด้ใช่
เออแล้วต่อยครั้งแรกแล้ว มันจริงจังเลยไหมตอนนั้น
พอชนะปุ๊บ
ได้ค่าตัวเท่าไหร่ก่อนเอาค่าตัวเท่าไหร่ครั้งแรกของมึง
นะครับ
200ครับ
200 เยอะนะ
โอ้ยมึงต่อยเยอะนะ
200นี่ถือว่าเยอะอยู่
200
แล้วพอหลังจากลงเนี่ยเวทีครั้งแรกเนี่ยเกิดชอบไหม
แต่นี่มันมีค่ายมวยอยู่ข้างๆบ้านเราก็เริ่มไปซ้อมแล้ว
อืม
อ๋อค่าย
เริ่มไปซ้อม
ค่ายอะไรตอนนั้นที่ไปซ้อม
อะไรบอกหน่อย
เดชไพศาลเดชไพศาล
มัน
เด็ดอะไรนะ
เดชไพศาลครับ
เด็ดไพศาลไปขอซ้อม
ครับ
แล้วไงต่อ
แต่ที่ว่าพอ ลงชกครั้งแรกเขาก็มีคนมาติดต่อพ่ออะไรเนี่ย
อืม
ว่าไปชกที่ขอนแก่นมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
เออ อ๋อตอนนั้นเดินสายแต่ก่อน
ครับ
ไพศาลประมาณกี่ครั้งเนี่ยจริงเหรอ
ไปที่ ก่อนเข้ากรุงเทพมา20 กว่าครั้ง
โอ้ต่อย
ตอนนั้นมีชื่อมายัง
ก็พอได้พอได้
ครั้งแรกก็มีชื่อแล้ว
พอได้ครับ
ครั้งแรกจะมีชื่อแล้ว
เฮ้ยมัน 20
ครั้งแรกชื่ออะไร
ขอโทษนะครับผมกำลังประชุมอยู่นะ
อืม
ก็มันต้องมีชื่อดิครั้งแรกอะ
ผม ขอประชุมนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่งั้นนะครับเดี๋ยวตัดเทปนี้โดนตบนะ
เฮ้ยแสดงมันต่อยไม่เยอะนะมันต่อยมา
แล้วยังไงต่อ
ครับตอนไม่เยอะไม่เยอะ
20กว่าครั้ง
ทั้งหมดนี้ต่อยกี่ครั้งในชีวิตเนี่ย
ไม่ถึง200ร้อยสัก60-70ได้ไหม
อื
ไม่กี่ครั้งเลยเด็กเหี้ยมากคุย
ม เออ
ปกติมันต้องมี300 200
ธรรมดาไอ้พวกนี้ถ้ามวยอีสานแต่ที่มันเริ่มตอนโตไงมันเริ่ม
ใช่ใช่ใช่
พอผมเริ่มตอน
ตอนอายุ 13
ม .3 แล้ว
แล้วนี่
อืม
แล้วใครชักจูงเข้ามาต่อยกรุงเทพ
มันพอดีมีคนไปเห็น
ฮะ
หัวหน้าค่ายสสุภาวรรณสกนกรัตน์ไปเห็นเขาเลย
เห็นที่ไหนเห็น
เห็นที่ขอนแก่นวันนั้นชกรายการใหญ่ครับ
ก็ไปต่อยมวยอ๋อกันใหญ่
รู้สึกฟ้าแดงสบริการกับใครต่อย
ไอ้จิมมันก็ทำนี่เดี๋ยวพูดฟ้าแดง
ผม
ปีอะไรประมาณปีอะไรนะ
น่าจะ
ที่เริ่มชกมวย
26 27นั้น
โอ้ย พวกเราชกกันจะเลิกแล้วเพิ่งเริ่มต่อยเหรอ
ครับ
ก็มันมึง
เอ้ยมันเร็วว่ะ
27
เพราะอย่างไอเทียนถือว่าเข้ามาต่อยในกรุงเทพเยอะนะเพราะต่อยบ้านนอกมาเข้ามาถึงต่อยกรุงเทพเนี่ย
เออ กี่ครั้งผมลองกัน
30 ครั้งถึงไหม
ประมาณเนี้ย
30ครั้งก่อนเข้ากรุงเทพอะนะ
ครับผม
เข้ามาตอนกี่ปอนด์ตอนกรุงเทพ
มาชกครั้งแรกที่ชลบุรี39
ร้อย
กิโล
อ๋อ
ใช้ชื่ออะไรตอน
คฤหาสน์เลยครับ
ก็ใช่
ตลอดเลยเหรอ
เมื่อก่อนอยู่ขอนแก่นคฤหาสน์กับเซียนน้อย
อ๋อเซียนน้อย
ครับ
แต่มันอัจฉริยะมันต่อย เก่งมาก
แล้วก็มาต่อยที่ชลบุรีต่อย พนมรุ้งสุนทรเกียรติเสมอแล้วครั้งที่สองก็มาชกหนึ่งธรณีเลยเดิมพันหนึ่งธรณีเลย
หนึ่งโทนี่
เพราะช่วงนั้นหนึ่งธรณีมีชื่อแล้วแต่เราไม่มีชื่อ
หนึ่งเท่านี้เหรอหนึ่งเท่านี้เหรอ
เพชรยินดีไงฉัตรชัยสาสกุลเนี่ย
โอ้ยเนี่ย
นะครับ
อืมผมเคยต่อยกับไอ้หนึ่งด้วย
มาดูนะเป็นไงวะ
ก็ชนะฉัตรชัย
ชนะไอ้หนึ่ง
ครับ แล้วก็มา
มึง ไอ้บาสไม่ทันมึงอะรุ่นนั้นทัน
ไม่ทันเอ้ย
ไอ้บาสมันชกก่อนผม
ทันเดี๋ยวฉันก่อนโมนก่อนมันไอ้
เออ
ชกก่อนผมแต่ว่าผม
แล้วมึงแต่ไม่เคยต่อยกับมันอยู่แถบขอนแก่นแถบ
ไม่เคย
ไอ้บาสเดี๋ยวกูจะพูดให้ฟังนะ
นั้น
ชื่อมันดีแต่คงไม่ค่อยต่อยมันหรอกเพราะอะไรป่ะ
ชื่อเขาดี
มันเป็นมวยอภัพคุณไม่ยอมต่อเพราะมันมวยสูงแล้วมันเขาหาว่ามันเปรียบอะไรเงี้ย
สูงแล้วอยู่
อืม
เข้าใจไหม
กับเชือกอย่างเงี้ย
เออเพราะเราคิดว่าตอนสมัยเพราะไอ้นี่แก่กว่าก็คงประมาณ3 ปี4ปี
มันต่อยยากไง
อืมเราคิดว่ารุ่นนั้นมันน่าจะเคยต่อยก็
คนเลยไม่ต่อย
ไม่
ไอ้บาสเนี่ยไม่เคยมั้ย
เคย ครับ
มันแค่บุกหลังสวนนะมึงเนี่ย
แล้วมึงต่อยมันได้แชมป์กี่เส้นวะทั้งหมด
3 เส้น
มีรุ่น
112 กับ122 สองครั้ง
112
กับใครกินกับใครรอดต่อ
112ชิงกับ ไพโรจน์น้อย
อืมไพโรจน์น้อย
แต่ชิงแทบทุกรุ่น
อีตอนเข้ากรุงเทพไปซ้อมที่ไหน
ซ้อมที่สุขุมวิท101ก็ส.สุภาวรรณเลย
เหรอ
ครับค่ายเดียวเลย
เพราะบอกพี่เท่าที่รู้ว่ามวยแต่ซ้อมหลายค่ายเหมือนกันก็เลยไม่เข้าใจ
ก็ตอนที่ อยู่สุขุมวิท101โดนไล่ค่ายออกไปแล้วก็ไป ซ้อมกับเฮียหมอ
อ่า
ครับ ก็ไปซ้อมเฮียหมอ
ต่อยอายุยอดนั้นยอดไอแอนมันประสาททุกตัว
อืม มีไหมใครต่อยยากสุดในบรรดานักมวยเนี่ย
ก็ฮิปปี้เนี่ยพวกฮิปปี้
มึงต่อยแค่ปีกี่ครั้ง
3เลย
สามชนะกี่ครั้ง
เป็นไง
ชนะ1เสมอเอ้ยแพ้2
อ๋อแพ้อืม ไอ้ปีนี้ต่อยยากเหรอเออแต่
ก็ชิงแชมป์105แพ้ฮิปปี้
อืม
มาชิง108แพ้ฮิปปี้
อ๋อแพ้มันสองครั้งที่ชิงแชมป์
ครับ
ไอพี่มันโคตรเก่งนะเด็ก
อืม แล้ว112ได้จากใคร
ไพโรจน์น้อยครับ
ไพโรจน์น้อยแล้วก็ร้อยนะ
115ชิงกับหลังสวนแพ้หลังสวน
แพ้หลังสวนอ๋อเท่าก็ได้แชมป์อยู่ เส้นเดียว
112 12แล้วก็122
อ๋อที่122ชิงได้จากใครวะ
ชิงได้ฉัตรชัยแล้วก็
แต่ชัยไผ่ที่
ไผ่
อ๋อ
ท้องอ่ะ
สีทอง
อ๋อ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 
ครับ
ค่าตัวสูงสุดตอนนั้นเต็มที่เลย
ที่รับถึงมือนะพูดถึงว่าเราได้ส่วนตัวเรา
เอาผม เบิกล่วงหน้าได้3 รอบ3 เดือน 3 ครั้ง
อืม
เหรอ
บางทีชกครั้งนี้เงินไม่ได้เลยเพราะเบิกล่วงหน้าไปหมดแล้ว
เหรออ๋อเรื่องค่าตัวมีปัญหาอ่ะ
อืม
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ่า
ถึงมือได้รับเท่าไหร่มากๆสุดเท่าที่จำได้
ค่าตัว
ถึงมือตัวเองอ่ะ
240,000ก็คนละ120,000ไง
โอ้120,000เนี่ยถึงมือ120,000 ขนาดได้เงินดีงี้มันยังคิดล้มเลยเหรอ
ไม่มี ข่าวลือ
เรืออะไรกูเลยเว้
ข่าวลือบ้า
ย
ไม่แต่ไอเซียนเรื่องของมึงนี่ค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่
240,000
240,000
แต่ช่วงมันดัง
ก็หัวหน้าค่ายครึ่งหนึ่ง
ครับ
มึงครึ่งหนึ่ง
อ๋อหัวหน้าค่ายมันก็ดีกว่าเขาให้เยอะ
ให้ก็
โอ้โหมึงนี่เหี้ยเรื่องสันดานจริงนะ
<laughs> มีอะไรจะเถียงไหมล่ะ
ก็แม่งแดกกูอะ
เอ้ยไม่มี
แม่งไม่บอกกูไอ้เหี้ยแม่
ไม่มีไม่มี
หลังสวนเตะเล่เรารอเป่าอะไรทำแม่เตะพอยกสามดิ้นไม่หลุดไอ้หน้าส้นตีน
<laughs> แล้ว ใครใครต่อยมึงคิดว่าง่ายสุดเนี่ยต่อยมวยมามีไหม
ก็ อยู่ที่สภาพเรามากกว่าอยู่ที่สภาพเรามากกว่าถ้าสภาพ
เออ เออ เออถ้า
เคยเจ็บตัวไหมคือต่อยใครเจ็บตัว
ดีก็ต่ อยฉัตรชัยที่
จัดชัย
ข้อเท้าแตก
โอ้โหข้อเท้าแตกเลย
อืม
เตะโดนอะไรก็
โดนศอก วงศอก
ไอ้เทียมตัวมันเล็กมันก็เสียเปรียบเขาว่าตัวมาก
ไอเซียนมันเล็กไอเซียนปกติมันต่อยแค่115 118แค่นี้มันครั้ง
4 ครั้ง
แพ้กี่ครั้ง
ไม่แพ้
ชนะสี่ครั้งเลยอ่ะ
โอ้มันจังหวะที่มือกันนะ
ไอ้มัน
ไอ้ตุนเป๊ะ
เออมันก็เก่งในนั้นแต่มันเร็วแต่หลักไอ้นี่ดีกว่า
เก่งดิ
ต่อยเดิมพันเราซื้อเดิมพันคนเดียวเลย
อืม
เนอะ
ครับ
ไอเซียนมันต่อยมันเล่นตัวเองมาตลอด
เออ ก็มันเป็นจอมยุทธแห่งลาตีอยู่พักเนี่ย
<laughs>
เพราะว่ากูรู้แล้วมันก็พัวพันอยู่พวกตรงเจ็บเที่ยวทงเที่ยวเทกอะไรอย่างเงี้ยเละเทะหมด
อืมอืมอืม
เที่ยวจนสามยกต่อยจริงมันก็แม่งมา
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าลูกเก๋าลูกเก๋า
เดี๋ยว อะไรวะ อยากจะเล่าว่า มัน แล้วตอนนี้อะไรวะ เดี๋ยวตัดตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็สอนมวยตามยิม
อะไรมึง
ก็สอนมวยตามยิมนู่นยิมนี่
อ๋อเอ๊ะเลิกมวยนี่นะ ปีอะไรประมาณปีอะไร
เออมึงเลิกอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
3 38 38 39 38
แต่ข่าวมึงดังมากในตอนเลิกมวยเนี่ยนะเป็นนักมวยคนเดียวนะในประวัติ
ยังไม่แพ้ใครนะ
เริ่มมึง
เป็นแชมป์ด้วยนะ
ไม่แพ้
เออ
มันจะเป็นนักมวยคนเดียวในประวัติศาสตร์นะที่แซงเซียนมวยไล่เลิก มันเป็นยังไงที่มาที่ไปที่มึงไม่เข้าใจ
<laughs> เออเออแต่ตอนนั้นเราเข้าอยู่วงการบันเทิง
เราพูดเลย ไม่มันเลยไปแล้วไปเลยไปแล้วอย่างเงี้ยไปแล้ว
อ๋อ
เราไม่ได้ตามข่าวเรื่องพวกนี้
ครับครับ
มึงถามกูเลยเดี๋ยวกูเล่าต่อ
เออเออเออ
มา
ก็มีเรื่องไอ้ปูจ๋าหลวงปูจ๋า
ทำไมเพราะอะไร
ดำรงศักดิ์กิม
เป็นยังไงปูจ๋าต่อยกันหรือว่าไง
ต่อยกับ ต่อยเขาต่อยกับลูกน้องผมลูกน้อง
อ๋อไม่เกี่ยวยังไงต่อเราเลยเล่าเลยเล่าก่อน
ที่ยิม แล้วก็ เขา
ไม่ต้องเอ่ยชื่อคนนะ
มาขอตังค์กับเรา
อืม
เราก็
เออ
อืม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 
โอเค เพราะลูกน้องเราเล่นได้อยู่แล้ว
เออ
อืมอืม
แล้วไง
พอ ต่อยยกสามโดนไล่ก็สารภาพว่า
อืม
อ๋อว่าเราไปงั้นนะอ๋อ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับเราซวยไปเลยมึง
ครับ
มันก็มีอยู่
มันจะซวยหรือว่าเขาชี้ถูกตัววะ
ถูกตัว
ไอ้เหี้ยตะแว่
อืม
แล้วก็ โดน
เพราะว่ามันไอ้เชนเนี่ยก็พวกจอมยุทธนะชอบเที่ยวตอนคืนถามจริงตอนซ้อม
แชมป์โดนอะไร
ระบบการฟิตซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็
กี่วันก่อนชกเนี่ย
ต้องมี10 วันนะ10 วันมั่ง7วัน
เต็มที่เหรอเต็มที่ในกี่ครั้งกี่วัน
เนี่ยไม่เกิน10
เพราะมันซ้อมมาเยอะ
อืม
สองไม่
มันซ้อม มัน
วิ่งไม่ค่อยเท่าไหร่
อืมอืม
ส่วนมากจะเล่นเชิง
ก็นี่อัจฉริยะคนหนึ่งอะ
ของกูสมัยก่อนก็ต้องมี12 2 อาทิตย์อะเออให้เปี้ยเลยนะ
ยังไปซ้อมชูวัฒนะเขาวิ่งรอบใหญ่เราก็
รอบเล็ก
เขา10 รอบ เราเขาวิ่ง10 รอบ
อืม
เราเดิน3 รอบรอบเล็กนี่
อืม
เสร็จพร้อมกัน
อืม <laughs> มึงไม่ได้วิ่งไปเดิน
เดินครับ
อืมอืม
แล้วเอาซ้อมไป
ครับแต่เน้นเล่นเชิงอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ต้องเล่นเชิงบ่อยๆถึงจะเก่ง
ก็ชกมวยนะตอนนี้มันชกมวยนะก็มันจังหวะฝีมือมันดีอะไรดีนะแต่ว่าถ้าเจอพี่มันจะหมดปลาย
อืม
มันจะหมดปลายประจำ คู่สู้วางแผนมัน
แต่บางทีกว่าเราจะหมดเราก็ชนะขาดแล้วประมาณนี้
แต่นี่ว่าปลายถ้ามันยืนอยู่ก็ล่อเป้า
อืม เพราะไอ้เซียนส่วนมากมันต่อยมันเล็กกว่าเขา
นี่ของเรา
มีต่อยแต่ใครที่มึงประทับใจมากสุดเนี่ยมีไหม
ก็ต่อยก็
สนุกกันคิดว่าต่อยสนุกเงี้ยมันประทับใจ
สนุกก็ต้องต่อยบุญหลายสนุกต่อยสนุกทุกครั้งถึงจะแพ้
บุญหลายเลยบุญหลายกี่ครั้ง
ชก 4 ครั้งแพ้3ชนะ1
มึงอะไร มันชิงไอ้บุญหลามใหญ่มึงนะ
ใหญ่ครับแล้ว
มันใหญ่บุญหลายมันน่าจะเฟเธอร์
เบียดกันทุกครั้ง
แต่มันจังหวะของมือกันไม่ใครโดนใครแต่ว่าไอ้บุญหลามมันเล่นแน่นนะ
เออเออ อืม
แต่แล้วพอไปโดนอาจจะ
โคเคไง
โอเคลูกใหญ่
ก็บุญหลาย โอ้ยรุ่นนั้นไอ้เซียนต่อยทุกตัวเลยนะ
บุญหลายหลังสวน
เสียงลูก
วังจันทร์
อันตรายมากลูกดาบไอ้สัตว์
<laughs> ใคร มีด้วยลูกดาบ
โตกูยิงโดน
ไอเขาเรียกซามูไรต้องมีการชักดาบ
ไอ้เย็ดแม่แค้นต้องชำระ
อืม
มาห่างทิ้งกูเลยฮ่องกงไอ้หน้าเป็นตีน
มันหมดเวลาข้ามฝั่ง
หมดเวลาพ่อมึงต้องกลับมาหากูเย็ดแม่เงินกลับไปหมดเลยไอ้กูนี่ก็เหี้ย
เราสั่งเราเขียนไว้อะไรทุกอย่างหมดแล้ว
อ่าอ่า
นี่ดูเล่าให้ฟัง กูนี่มันเป็นเหี้ยมากนิสัยกูนะเวลาเพื่อนฝูงอะไรนะเป็นจังว่า เป็นจังตังกูนะกูเก็บกูนะแมวเย็ดแม่ให้แม่เก็บเหลือแค่นี้
อืมอืม
ก็คิดว่าเดี๋ยวมันต่อยมวยก็มาดูแลด้วยกันไปด้วยกัน
อืม
ไอ้สัตว์ต่อยเสร็จนะได้แม่งไม่ยุ่เลยบุหรี่กูยังไม่มีดูดเลย
<laughs> ไม่ได้ความผิดของมันถ้าอย่างนั้นเป็นความผิดของมึง
เราสั่งไว้แล้วเพราะ ด่านปิดพอดีไงแล้วผมมันเข้า
เออ
มึงจะสั่งใครก็แล้วแต่ไอ้แม่
มันมีคดีที่ตรงนั้นด้วยไง
มึงต้องบอกกูก่อนนะไอ้แม่เอา
ก็เป็นนั่งเป็นกรรมการ
เออ
ก็พี่เป็นกรรมการอยู่
อ๋อเออใช่มึงก็ฉวยโอกาสเลยแม่งเผลอกูไปอยู่ไอ้เหี้ย
ก็สั่งโรงแรมอะไรเราเขียนไว้อะไรหมด
อ่า
เขียนอะไรเขียนโรงแรม
เบอร์โทรศัพท์ให้พรุ่งนี้จะไปรับที่ด่านหน้าด่าน
มึงเขียนให้ใคร
ผมสั่งเขาไว้หมดเลย
อ๋อกูพูดภาษาจีนเป็นเนี่ย
ไม่ พวกคนพาไปไงพวกไอ้ป๋องพวกอะไรเนี่ย
คนพาไป ไอ้ของ
แต่เขาไม่รู้เรื่องละ
ไม่หรอกไอ้ต่อยไปไหนมันก็โดนเขาหลอกตลอดแหละ
กูคนซื่อกูเนี่ยคนซื่อ
บาทรง บางทรงไอ้ไปบาทรงบาซินมันก็โดนเขาหลอก
ไม่โดนจะจำนี่กูโดนอีกแล้ว
อืม
ออสเตรเลียจะโดนอีกแล้ว
เออ
ดีได้สิพี่เบรกกูก่อน
เออ
ใช้ไม่ได้
ต่อมาติดต่อไปสอน
ติดต่อพอดี
พี่ดา
อืม
เรากูยังไม่เอากูยังไม่คุยอ่ะ
อืมอืม
อันนี้มัน ใช้ไม่ได้
แล้วตอนนี้ยังสอนมวยอยู่สอนอยู่
ก็สอนครับ สอน
หลักๆไปสอนอยู่ที่ไหน
บูมเด็กเซียน
บูมเด็กเซียนเนี่ยมั้ง
บูมเด็กเซียนเนี่ยผมบูมเด็กเยอะเด็กเด็ก
บางบัวทอง
เด็กเยอะนะผม
เด็กเยอะเด็ก
โอ้ย
ไปซ้อมกรุงเทพแล้วเหรอบูมเด็กเซียนอ่ะ
เด็กมันเก่งหมดนะ
ครับย้ายมาจากอุดรมาอยู่ที่กรุงเทพ
อืมเด็กมันเก่งหมด
เด็กเด็กเด็กเก่งเก่ง
เก่งเก่ง
ต่อไปเด็กค่ายเนี้ยเพราะว่ามาเอามวยเด็กมาซ้อมเด็กแต่ละคนเก่ง
เราไม่รู้มันไปหาเด็กจากไหนมา
มันมีแต่
มันซื้อเข้ามามัน
ไม่ซื้อมีแต่คนยกให้
ไม่ซื้อ
อืมอืม
เหรอ
เพราะบางที เห็นเขา ถ่ายเวลาซ้อมนู้นเนี่ย
อืมอืม
พวกเด็กเห็นนะอยากมาดูอยากนะ
เพราะมันมีเด็กเท่ากันหมดนะ
ครับมันรุ่นเดียวกัน